สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเราติดตั้งสีใช่ไหม คลิปนี้เราจะเป็นการติดตั้งระบบเทรด ZoneLock ของเรานะคะ โอเค เรามาเริ่มขั้นตอนได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือทุกคนจะต้องมีไฟล์ไฟล์แบบนี้ที่เป็นชื่อพอร์ตที่เป็นพอร์ตจริงของเราที่เปิดเข้ามานะคะ แล้วก็ ZoneLock ลงท้ายด้วย .ex สี่ นะคะ จะเป็นไฟล์แบบนี้ ถ้าใครยังไม่มีนะคะ สามารถขอได้ที่แอดมินที่ ไลน์ แอดข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ดาวน์โหลดฟรีนะคะทุกคน พอแอดมินส่งไฟล์แบบนี้ให้นะคะ เราสามารถดาวน์โหลดเก็บไว้ในคอมของเราไว้ตรงไหนก็ได้เลยนะคะ เก็บไว้ก่อน ทีนี้เราจะมาเริ่มขั้นตอนต่อไปช้าๆพร้อมกันทำตามได้เลยนะคะ โอเค อันนี้เอาออกไปก่อน มา ขั้นตอนแรกเรามากดที่แฟ้มเหมือนเดิม เหมือนตอนที่ทำกราฟสีเลย แล้วก็เปิดโฟลเดอร์ข้อมูลเหมือนเดิมตรงนี้นะคะ กดเหมือนเดิมเลยนะคะ กดเข้าไป เราจะเห็นหน้าต่างแบบเดิมเลย แต่ทีนี้เราจะมาเลือกตรงนี้แทนนะคะ เลือกปุ่ม เอ็ม คิว แอล โฟร์ ตรงนี้นะคะ เอ็ม คิว แอล โฟร์ ขั้นตอนถัดไปนะคะ กดคำว่า Expert ตรงนี้นะคะ Expert กดเข้าไปเลยนะคะ Expert อ่ะ จะเจอหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะคะ ทีนี้ให้เราทำการเปิดไฟล์เมื่อกี้เหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนตอนตั้งค่าสีกราฟ ถ้าเป็น พี ซี เราก็สามารถโยกอย่างนี้เข้ามาไว้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครใช้ Mac นะคะ ก็ต้องมาคลิกขวาแล้วก็กดคัดลอกนะคะ แล้วก็กลับมาที่หน้านี้กดคลิกขวา แล้วก็ paste วางได้เลยนะคะ นี่นะคะ ไฟล์ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้ว เนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราสามารถปิดหน้าต่างนี้ทิ้งได้เลยนะคะ อ่ะ เรากลับมาที่หน้ากราฟแบบนี้ แล้วก็มากดแถบ Navigator ด้านข้างด้านซ้ายตรงนี้นะคะ กดตรงคำว่า Expert Advisor นะคะ นี่ ตรงนี้เนี่ย อี เอ ของเราควรจะขึ้นมาใช่ไหม แต่ถ้าใครไม่ขึ้นนะคะ ไม่เป็นไร เราคลิกมาที่ตรงนี้ แล้วก็คลิกขวาตรงเขาอีกทีหนึ่ง แล้วก็คลิกคำว่า refresh นะคะ อ่า นี่นะคะ อี เอ ก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เป็นเลขพอร์ตของเราพร้อมกับ ZoneLock นะคะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลย แล้วก็กดตกลงนะคะ ระบบเทรดก็จะขึ้นมาให้เราเห็น pop-up อัตโนมัติขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะ เป็นแบบนี้เลย ถ้าใครรู้สึกว่าเป็นขาดขาดแบบนี้นะคะ ก็เลื่อนกราฟลงมา ฟึบ แล้วก็กดใหม่ให้เต็มหน้าจอ ระบบเนี่ยมีจนถึง delete line ข้างล่างนี้เลยนะ เนี่ยฟ้าขยับกราฟขึ้นให้ดูนะคะ ฟ้าต้องกดเต็มกราฟมันถึงจะเห็นทั้งหมดนะคะ แบบนี้ อ่า นี่ นี่นะคะ แล้วก็ขยายให้ใหญ่ขึ้น เราจะได้เห็นได้ชัดนะคะ เท่านี้นะคะ ก็เป็นการติดตั้งระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถกดเล่นดูได้นะ แต่ว่าเงื่อนไขในการใช้งาน เดี๋ยวสอบถามกับแอดมินได้เลยนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงถึงสามารถเปิดใช้ระบบนี้ได้นะคะ และคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปแนะนำปุ่มต่างๆ ว่าในระบบ ZoneLock ของเรามีปุ่มอะไรบ้าง แล้วก็ใช้งานยังไงบ้างนะคะ ยังไงฝากติดตามกันต่อด้วยสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ